ช่วงนี้นะครับก็มีการเตรียมนะครับถ้วยรางวัลให้พร้อมนะครับในการที่จะได้มอบให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลต่างๆนะครับของกระทงหลวงประเภทที่หนึ่งนะครับ คะแนนก็กำลัง กำลังทยอยมานะครับณ ประเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวรอกำเดียวนะครับ
หลายกำแล้วเนอะ
นะครับขอเสียงปรบมือกับผลคะแนนที่เรารอมาถึงแล้วนะครับ
ครับผลคะแนน
ขอเสียงดังๆให้กับผลคะแนนด้วยนะครับ
ท่าน สมชัยมีสมภารครับท่านรองปลัดเทศบาลนะครับถือผลการแข่งขันมาด้วยตัวเองเลยนะครับ
ครับ อยู่ในมือพิธีกรแล้วนะครับประเด็นผลรางวัลนะครับ
ดึงยากขนาดนะครับเพราะมันเปียกนะครับ
ขออนุญาตนะครับ ผลการประกวดกระทงใหญ่ชิงถ้วยพระราชทานประเภทสวยงามกลุ่มที่หนึ่งครับ รางวัลที่สามได้แก่เบอร์ขบวน ที่ สิบเอ็ดครับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยครับ
ขอเรียนเชิญผู้แทนนะครับจากมหาวิทยาลัย มงกุฎราชวิทยาลัยครับขึ้นรับถ้วยรางวัลนะครับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ขอเรียนเชิญครับ ช่วงนี้นะครับขอเชิญตัวแทนของขบวนกระทงหลวงนะครับในคืนนี้นะครับมาบริเวณใกล้ๆหน้าปะรำพิธีนะครับถ้าเราประกาศแล้วจะได้รับรางวัลโดยเร็วรางวัลที่สองนะครับรางวัลที่สองการประกวดกระทงใหญ่ รางวัลที่สองนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ได้ขบวนกระทงที่ กระทงที่ สิบเก้าครับ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับขอเรียนเชิญผู้แทนนะครับขึ้นรับถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ขอกราบเรียนเชิญครับ
เข้มงวดเข้ามาแล้วนะครับสำหรับผลการตัดสินขบวนกระทงใหญ่ในงานประเพณีบุญยี่เป็งเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในค่ำคืนนี้ครับ
พร้อมยังครับพร้อมจะประกาศผลยังครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ เอาละครับทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ผมจะขออนุญาตประกาศผล การตัดสินนะครับในส่วนของรางวัลชนะเลิศกระทงยอดเยี่ยมถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับตอนนี้เหลือสองมหาวิทยาลัยชื่อที่ผมจะประกาศจะเป็นถ้วยพระราชทานนะครับอีกชื่อหนึ่งจะถือว่าเป็นรางวัลชนะเลิศครับ ผลการประกวดกระทงใหญ่ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในงานประเพณียี่เป็งเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในปีนี้ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศกระทงยอดเยี่ยมได้แก่ ได้แก่ ได้แก่เบอร์ขบวนกระทงที่ กระทงที่ รางวัลชนะเลิศกระทงยอดเยี่ยมเบอร์ขบวนกระทงที่สิบหกครับ สิบสองครับ
มหา
เรียนเชิญครับ รางวัลชนะเลิศนะครับเบอร์ขบวนกระทงที่เจ็ดเมืองทองมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับขอเรียนเชิญครับ
เราให้ลุ้นนะครับให้ลุ้นเล็กน้อยนะครับก็คุณมุกนะครับ เป็นเบอร์กระทงที่สิบสองครับขอแสดงความยินดีกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ
ขอเสียงปรบมือให้แม่โจ้ด้วยครับ
ส่วนรางวัลกระทงนะครับที่เจ็ดนะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับในการประกวดกระทงใหญ่ในค่ำคืนนี้ครับ
ยินดีกับอาจารย์ด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะครับผมพรุ่งนี้ผม
เจอกัน
ลองนะเพื่อน ยืนรอหน้ายืนรอ